นั่งลงกินข้าวนั่งลงกินข้าวนั่งลงนั่งลงกินน้ำไอ
นั่งลง
เอาข้าวน้องนิดนึงเด้เอาน้องนิดนึงเนาะเอาเอาเข้าไหมเข้ามาไหมเออ
เก็บมา
นั่งลงมาเนี่ยกินข้าวดีๆกินข้าวแล้วกินน้ำอยู่ฮั่นอ๋อโอ้เข้ามาสับฝากซะแล้ว
มีแต่เฮาอัน
ยังแต่ห้าวซื่อเนาะ
หาซื้อ
ห้าวระเบียงแล้วคันห้าวตัวนี้แล้วแล้วก็ได้แล้วโอ้ไอ้หลอดก็สิได้ขึ้นหันมาเนี่ยมาสุน่าได้อยู่เครื่องเพิ่นเนาะเอาสุน่าได้โทรทัศน์แน่เออไอ้หลอดสิได้เบิ่งโทรทัศน์ไอ้ยงไกเบิ่งกับน้องเพิ่นเด้อเบิ่งโทรทัศน์เพิ่นเด้อ
เราเราบ่เฮาเลยเว้ยเรา
เฮ้ยกินข้าวบ่สนพาเอิ้นกันกินได้วะเว้ยเนี่ยยังเอิ้นกินน้ำกันเด้มาเด้อกินข้าวสิโดกินผู้เดียวอย่างเดียวเลย <laughs> กินซะพะโลดอกอ้าวสบายดีครับผู้ชมอ่าทำไมท้อแผดค่อยยังมานั่งกับกับอยู่ผู้เดียววันนี้นะ
เออเจ้าแพทย์อืมสภาพเราบ่อยากไปป่าจนนะ
เออเอ็งไปถามลาบุญก่อน <laughs> บอกเป็นจังไดเน่ไม่เท่าไม่เท่าแผดเนี่ยไปป้าเต็มบ่ไปบ่ป้าน่ะ <laughs> เดี๋ยวไปบุญบ่ไป
เอ้ยญาติแล้วเนาะ
โอ้ยาน
แดดฟ้าเด้
งอกงอกเลยเก่งว่า
ไปแล้วครับบุฮูทางวันนี้มันว่าบุฮูทางโอ้โอ
โอ้ยแม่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 วันนี้คืนนี้นะ
้ เนี่ย ไปลงป่าบ่เด้
มาอีกแล้ว
ปีหน้ามาลงกันดีๆว่ะยังว่าขี้คุยแท้มื้อนี้นะตื่นเช้ายังบ่ช่วงคือนี่ไอ้ยงนอนนี่ในมื้อคืนนี้นะยงเดี๋ยวนี้บ่เมียนบ้อนขึ้นมาไหมมาเมียนนี่ไว้
เออเมียนบ้านไปดูว่าเราเราต้องเมียนโอ้
นอนแล้วพับไว้ไว้
บ่เมียนบ่ได้อ้วย
เห็นไหม
เห็นน่ะเห็นน่ะอ๋อขี้ไล่ทำละ
เออ นอนแล้วก็พับไว้พร้อมเบิ่นบัดเบิ่นนึงเข้าแคบมาได้อายเข้านั่นลี่เนาะ
มิลีกันมิลีกันมันพันยามเมียนนี่เด้เดี๋ยว
เออ เอาเมียแม่นพับไว้พร้อมเข้าไปหน้าคนไป
นี่เรากันเลยเนาะมีเห็นบ่
พาเสียลูกลูกนอนนี้นี่คืนเนี่ยยังบ่นอนไหน
มันฮ้อน
มันฮ้อนเออนอนค้างหันก็ได้คันนอนนอนนอนนั้นเด้อปินห้อยพุ่นเด้อไปเด้อไปพาเสียไปปะไปหันคันนอนนะเออยังมาฮ้อนซะนะโดนบ่เอามานอนนอก <laughs> แต่ยังขึ้นมานอนทางเทิงพี่เราเด้กับไปเท่ามีเออนอนหันคันนอนน่ะเด้อวันนี้คันนอนน่ะนอนหันเอาเด้อเอออยู่แจ้งพุ่นเด้อมานอนที่คักโอ้ โอ้น่ะไอ้ยงกินยัง
ตับ
ยังบ่ใส่เขาเด้
บ่มีเขา
เขาเด้เขาเอาไปเขาอยู่ลุ่มมนตรีไหลเขาจะนึ่งเปล่าใส่เขานะเออไปไอ้ยงไปเอาไปเอาให้ยงได้ยงจะเอาเขามากลับอันนี้
ไปเอายาบดก่อน
อย่ามาคิดหมด
เอออย่ามาคิดมดอย่ามดอย่ามดโอ้ไหนมาเท่าแผดเพิ่นนะไปจะเข้าป่าแล้วบัดนี้ <laughs> ยานป่าเราไปลงป่าเด้นู่นหูข้าวบ่ไม่เท่าแผดไปลงป่าน่ะ
อืมจะลงป้านะ
ฮะ
ไม่ใช่ก็หัวหางป้า
เราบ่ทางไปเนาะ
มาหัวทางเป็นบักม่วง
น้อยสองน้อย
โอ้เหือนตั้งนั้นคนไล่แท้เว้ย <laughs> เดี๋ยวนั้นนี้คนไล่แท้เป็นซารีเนี่ยโอ้เข้าไปเห็นเห็นสติกแล้วเริ่มแล้วติ๊กอาทิตย์นี้เรียนแล้วก็ขึ้นอยู่เนาะ
มักมันกันว่าช่างเหนือว่ามันไอ้
เขาได้กับพูดขึ้นมาหมดแล้วเด้ไอ้นู่นก็มาจ้องเอาเฮือนแล้วไอ้นู่นก็ได้
บ่แม่นหมดคือว่ารู้ดิ
เนาะ ไอ้นู่นก็มาจ้องเอาเฮือนแล้วบ่ไอ้นู่นน่ะโอ้กินเขา
เอามาสู้
กินเขากับตับ
ตับตับใจตับ
ตับไก่ตับไก่ไอ้นู่นก็สิมาจ้องเอาเฮือนแล้วนี่นอนเฮือนหลังใด
นะสองคนนะ
หลังสุดเออหลังพ่อนะเนาะเออนอนท่าพ่อไอ้นู่นก็สิอยู่หลังนั้นพุ่นยังบ่นอนนำเมียพี่นี่หลังเมียหลังนั้นเลย
อ้าวหนูไปยั่งเหรอบนรถ
มากินกินตับบ่กินบ่หาน้องกินได้กินบ่หาน้องอันน้อยๆนึงดูกินบ่มาไหมหลอดนั่งลงกินข้าวนั่งลงกินข้าวนั่งลงนั่งลงกินน้ำไอ
นั่งลง
เอาข้าวน้องนิดนึงเด้เอาน้อยๆนึงเนาะเอาเอาเข้าไหมเข้ามาไหมเออ
เก็บมา
นั่งลงมาเนี่ยกินข้าวดีๆกินข้าวแล้วกินน้ำอยู่ฮั่นอ๋อโอ้เข้ามาสับปากซะแล้วนี่เขาเริ่มเห็นเห็นซาลี่ละเดี๋ยวสติ๊กละ มาแล้ว ถ้าได้ระเบียงก็เด้อค่อยพาลูกขึ้นเด้อ ติ๊กเนาะ ห้ามอินคันอันนี้แล้วก็ได้ไปนั่นนะอยู่รุมแต่กระยามัน ใจบุญหลอดตกเนาะ หลอดเก้งเนาะขึ้นกันได้ตกแตกตกแตกแล้ว กันได้เพชรแล้วแล้วเนาะข้างนอกเนาะติ๊กเนาะอย่างแต่ อันนี้มันอย่างแต่บนออมอันนี้เนาะ
มีแต่เฮาอัน
อย่างแต่ห้าวซื่อเนาะ
เอาคือ
ห้าวระเบียงแล้วคันห้าวตัวนี้แล้วแล้วก็ได้แล้ว โอ้ยหลอดก็สิได้ขึ้นหันมาเนี่ยมาสุน่าได้อยู่เครื่องเพิ่นเนาะ เอาสุน่าได้โทรทัศน์แน่ เออไอ้หลอดสิได้เบิ่งโทรทัศน์ไอ้โยนไกเบิ่งกับน้องเพิ่นเด้อ เบิ่งโทรทัศน์เพิ่นเด้อ
นอนเอกนอนไหมพักผ่อน
โอ้
ตึกอ่ะ
เนี่ย
นอนตึงนายเต็กก็หมดนั่น
<laughs> แม่นยังอันนั้นน่ะ
อ่าค่ะ
เออฐานะ เออลอดลอดลอด เออนั่งเออนั่งลง มันบ่มีไฟแล้วเด้แดดบ่ออกเถื่อแบตก็หมดโอ้
ให้กูเล็กกู
อ๋อซาลีไล่ฆ่ามดคณะเนาะ พี่ต้องไปบ้านเราเอายาฆ่ามดให้แด้สิเด้อ ซื้อยาฆ่ามดแด้สิ เป็นซ้อหนาบ่ไล่คันจะไปนะ
โดย
เฮาไปคิดอยู่ลุ่มพุ่นคิดออมเศร้าพุ่นอยู่ลุ่มพุ่นน่ะ
โดย
มันจะ คิดบนกกเศร้าขนาด
มันพกมันก็มันขึ้นมามันชิดมันลง
มดขึ้นมา เมื่อคืนนี้มดก็บักไล่อายนะ
นี่เลย
อ๋อ ตายบ่ลี
ตายหมดละไอ้
ตายมันก็ออกมาคือเก่า
<laughs> นักล่าหัวมดนักล่าฆ่ามด
อ่าโซบกแป้งเอาไป
ไป นี่ทีมสหารเราเอาไปทีมนำได้ ทีมคุณยานะหยัดชั้นนะ เออตรงนั้นเอาตอนนั้นไปทีมเด้อคนนั้นเด้อ เออกินน้ำเนี่ยนะน้ำนะ โอ้ยบุหบันนะ <laughs> เออคันกินกินข้าวดีไหนอันนี้เนาะบุญนึงกินบุญนึงกินสามสี่เที่ยนะยังไอ้รอดจบเอายังนะ
ไอ้ตกรถมานี่
ยังเป็นไล่มดนะนะข้ามดคือปลาลีเพิ่นนะ เนี่ยพวกงามบ่มื้อเนี่ยบ่งามละ <laughs> ติ๊กได้หน้าพี่แต่ว่าติ๊ก ติ๊ก เดี๋ยวหน้ามาเพื่อพี่แต่ว่าโอ้ยบ่ท่าซุปแดงสักมื้อนี้นะ ลิปสติกให้หมดแล้ว เมื่อคืนนี้ถ่ายบ่งามเนาะ
กัดเจ็บ
ไอ้คือว่าน้องสิไปนอนนำเมียเมื่อคืนนี้บ่ไปซ้ำ
เขากัดเจ็บแล้วลูก
เออนี่ไปนอนบ้านเซ้ย เมียอุตส่าห์กางมุงท้า เออเออสิไปหยัง สิลงไป
ลื่นนะลูก มันตกเหมือน
นะ
เจาะโบเฮ็ด
เฮ็ดยังก็
ยาข้าวแป้ง
โอ้ยกูแป้กูตายแล้ว
ไปซื้ออันพวกนี้มันมีข้าวแป้งข้าวมดก็มี ซ้อคิดมดก็มี นะ กินตุ้ยแล้ว โอ้โหต่ำเครื่องไล่แท้ เต็มคุกเลยนี่
โดย
เออ มะเขือดีแสบแต่มะเขือยาวเนี่ยต้องแสบดี
โดยอ่ะ
นะเป็นจอมยุทธอีกแล้ว จอมยุทธลี <laughs> ตึงตกกันเด้อมันแต่มันปิ่นขึ้นติ๊กติ๊ก มันมาตลอดนะมันก็ไต่เขาตลอดเนี่ยเนี่ย นี่นะอ้ามดไอ้เจ็บก่อนเนาะมดง่ายเนาะ มดดำง่าย
บ่แม่นหมด รุย
ฮะ มันก็ กรีนกรูน
รุย
ฮะ มันฮือบางนั้นฮือบางนี้ยัน ไอ้เอกนี่สุด
รุย ออกนี้ออกไปปุ่น ปุ่น
ไม่ยัง
หมด นั่นเข้าไป ออกปุ่น
ไปมาสุรังงานน่ะมันมีมีทุกเพื่อนเลย
อืม ไปสิรังหมด ปุ่นออกมาชุด
ไอ้บัดสุบอลเลยเด้
มาต้มมักม่วงนะมักม่วงหอมหลายพด
เนาะกินง่วงหน้าคืนนี้เนี่ย
บางมักม่วงไล่แหละ
บ่แม่นฝนมันตกแล้วมันบุยบนอยู่มันก็เข้ามาห่มคือกันหมดก็ได้มันก็ยักอยู่ห่ม
เปียก
อ่าเปียกก็ดีอยู่ห่มโอ้
มันแรงไปนอนหัน เนาะแม่ไอมอนแรงกันนี่ปักพรช่วย
เออ เออมันแรงไปนอนเฮือนพวกเจ้าพุ่นบัดเนี่ย
แล้วละกวดนี่ครับ
มัน
นอนละตื่นมาละ
มันน่าเล่นยังหั่นน่ะ
อ่าเฮ็ดหยังมันหลอด
อ้าวลูกบุญรอดกินมองว่อง
เอาไว้ ทุกก้อนทุกก้อนดูก็เอาทุกเออนั่นแหละ อำโหนี่เป็นหลอด
เรียบร้อย เน็ตบอก
มี
มักม่วงบ้านลูก
ว่านก็ติก ว่าขลุกได้ไหมว่านก็ ติลีกินกี่ว่านบ่
บ้านไหนเนี่ย
ยิ้มมายังยิ้มมากันยังสองพ่อเมียเนี่ย
สองเนี่ย
ยิ้มซะกัน
เดี๋ยวกลับเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มเบิ่ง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 ยิ้ม
ยิ้มยัง
ไม่ฟอก
อ้าวบอน้ำรีมานะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ้าวเดี๋ยว
เบิ่งทาง
เดี๋ยวผมพวกเรายิ้มอยู่
บ่อ้ายเฮ็ดเฮ็ดหยังก็อ้าย
โอ้ฐานะนี่ เฮ็ดงามพุดตีไอ้
อ้ายเฮ็ดหยังก็อ้าย
วันนำมาเฮ็ดดูหนวดนะนะ
เอออันนั้นน่ะคักก็
แฮนวด
คำอยู่นี่ว่าบ่มี
มันบ่มีแล้วอันแพงตี
มันมันมีราคาแล้วมันแพงก็มันอะไร
อันนั้นน่ะคักน่ะซักไฟแล้วมันมันมีหมดนั่นน่ะคักก็
อืม
อืม
นะไปท่าอยู่ฮานจีนพุ่นนะไปท่าเบิ่งฮานจีนพุ่น
จังล้าน
มันมีอยู่นำจีน
เออ
ฮานจีนมี
มันบ่ฮู้นะ
เออ
เออว่าว่า มีหมดเออ
อันแท่นวด อันแท่นวดสิ แท่นวดไฟฟ้า
มีกดดิ มีกดหรือ
บ่ตรงตัวไฟฟ้าเนี่ยตัวมันก็แบบไอ้น้ำน่ะมันเป็นไฟซากไฟแล้วมันแท้สิมันคักดี
เออ นั่นน่ะซักไฟคัก
อืม
ต้องเดินดิ
บ่ตั้งแท่นวดไฟฟ้านี่แหละ ก็ไฟฟ้านี่นะอ้าเถอะแซ่บบ่หลอด กินมะม่วงน่ะ แซ่บ หยุดเรื่องเลย จักมันน่ะนะ
อายหรือเปล่า
ไอ
มันปักแบบเป็นเหือ
มันบ่สร้างเว้าเนาะ
จังเว้า
มันอย่างว่าแล้ว บุญโหลดเด้อนะมา
ง่าย บุญรอดเด้อ
นอน หามื้อ
อันนั้นก็กลุ่มนึงอันน่ะ
กลับก็ได้
น่ะ เราเพจเพิ่นเว้ายังนั่น
กินมักโม่
บายบายจ้าจ้า
เอ้าเอ๊ะเอาตกซะนะ โอ้เดี๋ยวมันน่ะ เอามีอีเห็นแล้วไม่เท่าแพทย์
ครับแดง
ไปเล่นน้ำอ้ายนู่นโดด
เป็นอายเรียกเบิ่งอายนะ เรียกเบิ่งอาย
ไปอยู่น้ำอ้าย
เออ อายอยู่ในห้องพุ่นแล้วอายนะ
ไปไปอยู่หุ่นแล้ว
อืม
เจ็บตาหมด
เดินเช็คกัน
เอากินข้าวเนี่ยกินข้าวเช้าเนี่ย เออ โอ้เคยไล่แตงเขาให้กิน ไปให้กินข้าวเข้าไป
มามากินข้าวมันทุกคน
เออเอากินเลยเด้อเอาแอบเขานะ เอา เอาไปลิเอาเพื่อคน
กินมะเขือเก็บมะม่วง
จะมะเขือ <laughs> จะจะกินจะก็ไปกิน
อืมอ่า
ไอ้นู่นกินก็ไปกิน
อ่าไปกิน
ไอ้เดี๋ยวประยัก อันเจ้า จะแบ่งกับเพื่อนน่ะนะ เออมาไอ้ไปให้ก็ได้
โดนแพ้
เออถ้าแผ่นเนี่ยอืมให้เราได้
เขาไล่ปูด
เอาไล่เนี่ยบนมือเอาละไปเลย
บอส มันหลายคน
เออ ถ้าแผ่นเท่ามีเด้ๆ ไปเอานี้ไปก็ได้จะเอานี้ไปมา มาจะให้บนนี้ไปเลย
เอาไป
ไปหาไปเท่าแพท
ว่าแพท แม่มีกินเลยเฮ้ยมีอยู่ลุงเต็ม
มีกินแล้ว
บอกหาไปเท่าแพทฮะ
นี่กินแล้ว
หาไปเท่าแพท
เอาดีแพทย์
หาไปเท่าแพทก็พอแล้วมาเอาชั้นนี้ไปเลยเงี้ยเอาชั้นเนี้ย เอาหยอดชั้นนี้ ปัดเขาเนี่ยเอาเอาโอเคเออไป
ไปไป กินลุกขึ้นไปกินข้าว
ไปบุญกินแล้วเนี่ยกินแล้วอืม หลอดกินบ่อยหลอดอ่ะ ก็เลยเอาเขาไปเท่าแพทเลย
เอาไปไปกินข้าว
กินบ่ต้องกินกันเด้อ
มากินอยู่บนห้องมีเด้อ
อืมให้เรากินอยู่บนเออจะบนอยู่หมด
นี่ห้องนี้ เอา
อ๋อใครได้มีเบาไล่มาเบิ้งมีข้าวแผดพอเดี๋ยวเขานำมากิน
เออชม
โอ้ยสมน้อยเดียวก็ผสมไล่ดอก
ชมวันนี้เยอะเนื้อโหมา
อืม
จำเลยอะนะ
ชมแล้ว
อืมตากไว้แดด อย่า
แดดในบ้านเนาะ
ไปเฮกหลังมือกินข้าว เอาล้างมือเข้ามา
เวลาอยู่ลุ่มพุ่นแล้ว ลงไปลุ่มพุ่นไปแม่พุ่นน่ะก๊อกอยู่ลุ่มพุ่นน่ะ
วิวิวิ
นี่อยู่นี่ก็มี
อ่ามันก็มีเอา
ไป
มันอดบ้านลูก
นำเขาคือน้อง
ไปดินอยู่พุ่นดอกไป
รีบมากินข้าวเนี่ยกินแล้ว เออ
นี่น้ำกินนี่นะ แหล่งน้ำ
อืม ไปนี่
ไป
ไป ไปลงไป อ่ะ
นอนเด้อ
เขาจะกินข้าว
กินข้าวไปกินข้าวลงมากินข้าว
เออเอาเลยกินเลยไอ้ บ่ยาก
เด้น้ำร้อนซะนั่นเด้
ไอ้บุญน้ำกินข้าว
ไปลงแล้วลูก
เดี๋ยวกันเนาะ
อ่ะกินซะพากันกินซะ
ไอ้ชอบ
เออเอากินกินเสร็จแซ่บเสร็จแซ่บ อ่าเราไปกินข้าวเช้า
นี่มัน
ไปห้าเท่ามีพุ่น บ่รอดบ่เดียวอีกถึงช่องสามมือก็ได้อยู่แหละรอดเฮือนน่ะเขากำลังมาเฮ็ดเราเด้
เอื้อยมีเบิ่งเข้มเลยนี่
เข้มให้ยัง หยิบยัง
ยิบดามยิ้ม ปักตีนเนี่ย
โอ้แชบบ่
เราเราพ่อฮะเลยเป้เราซ่า
เฮ้ยกินข้าวมาส่วนภาคเอิญกันกินได้วะเว้ย ย่า ยังเอิญกินน้ำกันเด้ มาเด้อกินข้าวสิโด กินผู้เดียวอย่างเดียวเลย <laughs> กินซะพะโล้ดอก
อ้าวกินยังสิปอน
เข้มยังเป็นอย่างนี้เห็นยังเข้มนี่นะ เออน้ำปัด
นั่นปะ
โอ้นี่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  ดูออก
หอบเบิ่งสี่อัน
นี่นี่ โอ้ไหนเกือบบ่สุบ จุบเกือบนั่นอ้าวน้ำลายยศ <laughs> ผมเบิ่งแหละอันนี้มันชอบ
เดี๋ยว ถ้าเฮือลูกพอแล้วลูกเนี่ย
เออเอาน้ำลายใส่ทีโอ้เพิ่นเอาน้ำลายใส่
กด
กดเอา เจ็บ <laughs> เก่งได้กันนะ ไฮเซ่ โอ้มาหลายคนจี ม้วนเนาะติ๊กเนาะเอาแล้วนี่เออนี่ มีจักอัน
เบิ่งก่อน
นี่แม่นว่าบ่แม่นติ น้ำปักตีนบางนี้บ่มีตีบริสะอาดตัวเนี่ย
มี มี
มีเนี่ย
อืม
เอา เอาซาดเอา ของมาเสีย มุง อะไรเนาะ
โอ้แท่นนู้นเอาล่อขึ้นเนาะ <laughs> แท่นนู้นเอาล่อขึ้นเนาะสิเนี่ย <laughs> เออถ้าใครจะกินข้าว ดอยดอยไปเลย <laughs> เออข้าวผักม่วงหนึ่ง เออ น่ะบ่ให้เสียได้หลอดในกี้กี้กี้ อย่าติดลิขสิทธิ์
ที่เราใช้นี่มันเป็นยางลูก
หมดแล้วลูก นี่เขาปักไว้แล้วลูกเอาออกทิ่มหมด
อืมเอาจะเอาไว้ให้ดีแล้วหนึ่งดูไปลิ้นดอดลิ้น อ่าเอาหมดแล้ว
บ่ให้
<laughs> ไม้เก้งเนาะโอ้มันน่ะ จีไปเท่าเพจอีก อ้ำ
กินแม่ลูก
กินแม่ บ่กินแล้ว
กินให้หิมลูก
เออเอากินละกินกระเทียมเอา เอาคลิปนี้ลากันไป ไปเท่าเพจกินข้าวอย่างอร่อยอร่อย แซ่บย่อย ตำแจ่วมะเขือบ่ไรตำหากิน เอาลากันไปเท่านั้นเนาะ